กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการ Motoring Update นะคะมีข่าวสารมาฝากกันเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวจะไปกันที่ข่าวของคาวาซากิก่อน เปิดตัวอะไรยังไงไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
บริษัทคาวาซากิมอเตอร์เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัด ผู้นำแห่งเทคโนโลยีรถจักรยานยนต์ สร้างปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ด้วยการเปิดตัว New Kawasaki Ninja 650 Ninja 1000 และ Ninja ZX 10RR กับดีไซน์โฉมใหม่ให้ความเป็นซูเปอร์สปอร์ต สมรรถนะเป็นเยี่ยม ความคล่องตัวเป็นเลิศ ตามแบบฉบับรถซูเปอร์สปอร์ตตระกูลนินจา มิสเตอร์ยาสุชิ คาวาคามิ ประธานกรรมการบริหารบริษัทคาวาซากิมอเตอร์เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัด เปิดเผยว่า คาวาซากิมีแนวทางในการทำตลาด โดยการส่งผ่านความเชื่อมั่นและความภาคภูมิใจ ภายใต้คอนเซปต์ Don't Blink the Eyes สะกดทุกสายตาบนท้องถนนกับนวัตกรรมด้านความเร็วแห่งอนาคต ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยโฉบเฉี่ยว พร้อมกับสีสันที่ร่วมสร้างแฟชั่นสำหรับผู้ชื่นชอบการขับขี่อย่างมีสไตล์ เทคโนโลยีรถจักรยานยนต์ที่ตอบโจทย์ในทุกสมรรถนะด้านความเร็ว ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นของคาวาซากิในตลาดโลก และมีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอ New Kawasaki Ninja 650 Ninja 1000 และ Ninja ZX 10RR ยานพาหนะแห่งท้องถนนที่จะพาคุณไปสู่ความสนุกสนานของการขับขี่ ให้ทุกท่านได้สัมผัสความสปอร์ตอันเป็นเอกลักษณ์ของตระกูลนินจาไปพร้อมๆกันเป็นครั้งแรกในประเทศไทย Ninja 650 อีกระดับของความเร้าใจกับ Ninja 650 ใหม่ ฉีกทุกดีไซน์ด้วยรูปลักษณ์ใหม่ น้ำหนักเบาขึ้นให้ความโฉบเฉี่ยวดุดัน เฉกเช่นเดียวกับรถซูเปอร์สปอร์ตสายพันธุ์นินจา น้ำหนักเฟรมที่เบาเพียง 15 กิโลกรัม และความสูงเบาะนั่งเพียง 790 มิลลิเมตร ให้ความคล่องตัวเป็นเลิศ ทำให้ผู้ขับขี่สนุกไปกับ Ninja 650 ได้อย่างมั่นใจ อีกทั้งโฉมใหม่มาพร้อมกับชิลหน้าดีไซน์สปอร์ต สามารถปรับได้ 3 ระดับ โดยปรับได้สูงสุด 60 มิลลิเมตร ไฟแสดงสถานะรอบเครื่องยนต์ใหม่ โดยเข็มมาตรวัดรอบเครื่องยนต์จะเปลี่ยนสีจากสีขาวเป็นสีชมพูและสีแดง เพื่อแจ้งจังหวะเปลี่ยนเกียร์ขึ้นให้กับผู้ขับขี่สามารถเลือกช่วงในการเปลี่ยนเกียร์ได้เอง ในส่วนของไฟท้าย LED ลวดลายสปอร์ตรูปตัว X ส่องสว่างชัดเจน ปลอดภัยทุกการเดินทาง ท่อไอเสียดีไซน์โฉบเฉี่ยวซ่อนอยู่ใต้เครื่องยนต์ สะท้อนภาพลักษณ์สปอร์ตน่าค้นหาให้กับ Ninja 650 Ninja 1000 การปรับโฉมครั้งยิ่งใหญ่ของสายพันธุ์นินจา ที่มอบความสะดวกสบายของการขับขี่สไตล์สปอร์ตได้อย่างน่าสนใจ และแฝงไปด้วยมนต์เสน่ห์ของรถทัวริง เติมเต็มพละกำลังขับเคลื่อนและความสุขุมในการควบคุมรถถึงขีดสุด พกพาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เทคโนโลยีขั้นสูงเฉกเช่นเดียวกับ Ninja RX 10RR เช่นระบบ KCMF ฟังก์ชันช่วยควบคุมการเข้าโค้ง ตั้งแต่เริ่มเข้าโค้งจนกระทั่งออกจากโค้งอย่างราบรื่นตลอดกระบวนการ รวมถึง KTRC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี การยกล้อหน้าและการลื่นไหล ครอบคลุมสภาวะการขับขี่ที่หลากหลาย ช่วยเพิ่มสมรรถนะการขับขี่แบบสปอร์ต หรือช่วยให้พารถข้ามผ่านพื้นผิวถนนที่มีสภาพเปียกลื่นได้อย่างมั่นใจ และ KIBS การควบคุมระยะก้มเงยและการเบรกในโค้ง อย่างแม่นยำในระดับซูเปอร์สปอร์ตของคาวาซากิ ในส่วนของเบาะนั่งผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อมอบความสบายรองรับสรีระผู้ขับขี่ได้ดีขึ้น และช่วยลดอาการเมื่อยล้าเมื่อต้องขับขี่ระยะทางไกล ชิ้นส่วนประกอบสไตล์ซูเปอร์สปอร์ตหลายชิ้นถูกเลือกใช้เพื่อให้นินจาพันมีสมรรถนะสูงขึ้น Ninja RX 10RR ที่สุดของรถจักรยานยนต์สายพันธุ์สปอร์ต Ninja RX 10RR Fastest on the track ถูกผลิตมาทั่วโลกเพียง1,000 คันเท่านั้น ดีไซน์พิเศษปราศจากเบาะและที่พักเท้าผู้โดยสาร เพื่อทำให้โมเดลนี้มีความเป็นซูเปอร์สปอร์ตเฉกเช่นรถในสนามแข่งขัน ช่วงล่างได้รับการปรับตั้งเป็นพิเศษ พร้อมยาง Pirelli Diablo Super Corsa SP ซึ่งเป็นยางสมรรถนะสูง ที่ช่วยส่งให้รถทำความเร็วต่อรอบได้เร็วขึ้น อีกทั้งยังเพิ่มระบบ KQS ที่ช่วยให้สามารถเปลี่ยนเกียร์ขึ้นและลงได้โดยไม่ต้องใช้คลัตช์เร้าใจกับสมรรถนะเต็มพิกัดเหมือนอยู่ในสนามแข่ง Ninja RX 10 RR มาพร้อมกับล้ออลูมิเนียม 7 ก้าน ที่ทางคาวาซากิพัฒนาร่วมกับมาเชชินีการควบคุมรถจึงทำได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเปลี่ยนทิศทางของรถ และจากผลการทดสอบณสนามทดสอบออโตโพลิส Ninja RX 10 RR สามารถทำความเร็วได้ดีขึ้นกว่ารุ่นมาตรฐานถึง 1-2 วินาที ตอกย้ำความเป็นซูเปอร์สปอร์ตสายพันธุ์นินจาตัวจริง อีกทั้งยังเพิ่มความดุดันแข็งแกร่งด้วยโฉมสีดำด้าน สะกดทุกสายตาตามแบบฉบับของตระกูลนินจาอย่างแท้จริง เปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับงาน Bus and Truck 2016 งานแสดงรถเพื่อการพาณิชย์และกิจการพิเศษครั้งที่ 13 จัดโดยบริษัท TTF International จำกัด โดยการสนับสนุนหลักจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ภายใต้แนวคิด Open Up New Success เปิดฉากใหม่สู่ความสำเร็จ ภายในงานได้รวบรวมผู้ประกอบการชั้นนำจากทั้งในและต่างประเทศ พร้อมนวัตกรรมและเทคโนโลยีสำหรับธุรกิจเพื่อการพาณิชย์กว่า100รายการ และครั้งแรกกับการจัดแสดงพร้อมชูจุดเด่นธุรกิจฟู้ดทรัคที่กำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้ ณ ฮ106 ไบเทคบางนา กรุงเทพมหานคร นายสุภแมนมัคคารองกรรมการผู้จัดการ บริษัท TTF International จำกัด ในฐานะผู้จัดงานบอกว่า ตลาดรถใหญ่เพื่อการพาณิชย์มีการเติบโตที่สูงขึ้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา โดยคาดว่าในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 59 จะมีการเติบโตสูงขึ้นจากปี 58 ไม่น้อยกว่า 3% ส่งผลให้มีการเพิ่มพื้นที่จัดแสดงกว่า 20% จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่างาน Bus and Truck 2016 จะเป็นเสมือนเวทีรวบรวมผู้ประกอบการด้านรถเพื่อการพาณิชย์และกิจการพิเศษของภูมิภาคอาเซียน เพื่อเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลและเพิ่มโอกาสทางธุรกิจในอนาคต อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนการจัดงานจากทางปตท.ผู้นำด้านพลังงานของไทย ซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่ายินดียิ่งสำหรับการผนึกความร่วมมือในการส่งเสริม และสนับสนุนการขยายตัวของธุรกิจรถเพื่อการพาณิชย์ของไทยได้อย่างแข็งแกร่ง นายบุรณินทร์รัตนสมบัติ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ธุรกิจหล่อลื่น บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กล่าวว่า ปตท.ในฐานะผู้นำด้านพลังงานของประเทศไทย มีพันธกิจในการสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน รวมถึงการสนับสนุนให้เกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจแก่ประเทศอย่างยั่งยืน โดยภาคการขนส่งและรถเพื่อการพาณิชย์นั้น ถือเป็นภาคธุรกิจที่มีความสำคัญเกี่ยวเนื่องไปกับภาคธุรกิจอื่นๆ ดังนั้น ปตท.จึงเล็งเห็นถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และบริการที่มีคุณภาพสูง ตัวอย่างเช่น ผลิตภัณฑ์หล่อลื่นสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลงานหนัก Dynamic Ultra Plus ที่ผ่านการทดสอบตามมาตรฐานจากค่าย OEM ชั้นนำ ช่วยยืดอายุการเปลี่ยนถ่ายได้ถึง 30,000 กิโลเมตร รวมไปถึงการให้บริการเชิงเทคนิคทั้งก่อนและหลังการขายจากทีมผู้เชี่ยวชาญ PTT Loop Solutions ทั้งนี้เพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการในภาคการขนส่งและรถเพื่อการพาณิชย์ของประเทศไทย สามารถพัฒนาประสิทธิภาพและรูปแบบการดำเนินงาน รวมถึงเพิ่มขีดความสามารถของธุรกิจตอบสนองกับความต้องการของลูกค้า รวมถึงการแข่งขันที่มีมากยิ่งขึ้นอีก สมาคมนิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นำทัพจัดโครงการสัมมนาและนิทรรศการรถยนต์ไฟฟ้า ประเทศไทยกับรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ดึงตัวแทนจากภาครัฐ ภาครัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง ร่วมเสวนาในประเด็นน่าสนใจ เพื่อสร้างความเข้าใจและทำความรู้จักรถไฟฟ้าหรือ EV ยานยนต์แห่งอนาคตที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้า พร้อมเผยนโยบายสนับสนุนจากทุกภาคส่วน นำเสนอนวัตกรรมรถยนต์ไฟฟ้าระบบต่างๆ จากผู้ผลิตและออกแบบในระดับประเทศและระดับโลก พร้อมจัดแสดงนิทรรศการรถยนต์ไฟฟ้าประเภทต่างๆ ภายในงาน ศาสตราพิชาญภูลพรแสงบางปลาแห่งคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และนักพัฒนาวงการยานยนต์ไทยกล่าวว่า รถยนต์ไฟฟ้าได้รับการพัฒนาจากประเทศต่างๆทั่วโลก ซึ่งรวมถึงประเทศไทยที่ได้ชูเป็นนโยบายสำคัญ และมีแผนจะส่งเสริมให้ผลิตในเร็วๆนี้ ทำให้ประชาชนสนใจเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตามยังมีประชาชนที่ยังไม่รู้จักรถยนต์ไฟฟ้ามากพอ หรือยังมีข้อสงสัยในหลายๆประเด็น ไม่ว่าจะเป็นประเด็นการใช้งาน การบำรุงรักษา เทคโนโลยี ความปลอดภัย ตลอดจนถึงนโยบายของภาครัฐ ที่จะออกมาส่งเสริม และรองรับนวัตกรรมยานยนต์ดังกล่าว ควบคู่ไปกับการใช้งานของประชาชน และสอดคล้องกับภาคเอกชน จากผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าต่างๆ ดังนั้นสมาคมนิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะกรรมการวิชาการยานยนต์ และคณะกรรมการวิศวกรอาวุโส จึงเห็นโอกาสที่จะจัดงานสัมมนานี้ขึ้น เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านยานยนต์ไฟฟ้า ให้แก่นิสิตเก่าและผู้สนใจทั่วไป
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่น่าสนใจนำมาฝากกันนะคะ Motoring on Air นะคะ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ อย่าลืมช่องทางการติดต่อของเราเช่นเคย เข้าไปที่ Facebook Fanpage www.facebook.com/motoringonair ค่ะ วันนี้ตุลและคุณโก้นะคะ พร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ